ทันใดนั้นแสงสีแดงที่เคยแผ่ออกมาจากร่างของพิมพ์ก็หดกลับเข้าไปในตัวเธออย่างรวดเร็ว พิมพ์กระตุกอย่างรุนแรงอีกครั้ง ก่อนที่ดวงตาแดงก่ำจะค่อยๆหรี่ลง และแววตาอาฆาตก็จางหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและความอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด วิญญาณของแม่นางบัว รู้สึกถึงพลังอำนาจที่เหนือกว่า เธอรู้ดีว่าไม่สามารถต่อกรกับหลวงพ่อเที่ยงได้ในตอนนี้ ความแค้นที่เคยรุนแรงเริ่มถูกกดทับด้วยพลังแห่งธรรมะของหลวงพ่อเที่ยง เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากการถูกผลักดันออกไปและความจำเป็นที่ต้องถอยร่น ด้วยพลังเฮือกสุดท้าย วิญญาณของแม่นางบัวก็หลุดออกจากร่างของพิมพ์ พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ราวกับควันสีดำที่จางหายวับเข้าไปในกลีบเมฆ ทิ้งไว้เพียงร่างของพิมพ์ที่ทรุดฮวบลงไปกองกับพื้น เมื่อแม่นางบัวจากไป บรรยากาศภายในวัดก็กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ลมพายุที่เคยกรรโชกหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เสียงของธรรมชาติกลับมาเป็นเสียงหลักอีกครั้ง วรุษรีบวิ่งเข้าไปประคองร่างของพิมพ์ไว้ ด้วยความเป็นห่วง ภาคภูมิและปลายฟ้าที่เพิ่งฟื้นจากความตกใจมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เพิ่งจากไป และความสงบเข้ามาแทนที่ พวกเขาทั้งคู่ยังคงตกอยู่ในภวังค์ของความสับสนและความหวาดกลัว แต่ก็มีความโล่งใจบางอย่างที่เกิดขึ้น ป้าเอนเดินเข้ามาหาหลวงพ่อเที่ยง เธอก้มกราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อเที่ยงมองไปยังร่างของพิมพ์ด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา ท่านรู้ดีว่าการขับไล่วิญญาณแม่นางบัวออกจากร่างของพิมพ์เป็นเพียงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น บ่วงกรรมที่ผูกพันทั้งสามชีวิตนี้ยังคงอยู่ และการที่จะคลี่คลายมันได้อย่างแท้จริงจำเป็นต้องอาศัยทั้งความเข้าใจ การให้อภัย และการปลดปล่อยจากความยึดติดในอดีต หลังจากที่แม่นางบัวหนีหายไป และทุกคนยังคงอยู่ในภวังค์ของความสับสนหลวงพ่อเที่ยงก็ก้าวเข้ามาหาวรุษที่กำลังประคองร่างของพิมพ์อยู่ ท่านมองพิมพ์ด้วยแววตาเปี่ยมเมตตาก่อนจะหันมามองภาคภูมิและปลายฟ้าที่ยังคงยืนนิ่งด้วยความตกใจ อาตมาทราบดีว่าโยมคงมีคำถามมากมาย หลวงพ่อเที่ยงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอันสงบแต่กังวานไปทั่วบริเวณ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือบ่วงกรรมที่ผูกพันพวกโยมมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หลวงพ่อเที่ยงกวาดสายตามองไปที่พิมพ์ ภาคภูมิและปลายฟ้า ก่อนจะเริ่มต้นอธิบายถึงเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้ ในอดีตณที่แห่งนี้ แม่นางบัว ผู้ซึ่งเป็นลูกสาวของป้าเอนในชาตินี้ เธอเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ และมีความรักอันยิ่งใหญ่ให้กับเดช ซึ่งก็คือโยมภาคภูมิในชาตินี้ ภาคภูมิถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินชื่อและเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับตนเอง แต่แล้วหญิงสาวจากต่างถิ่นผู้ซึ่งเป็นโยมพิมพ์ในชาตินี้ก็ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของเดชด้วยความบริสุทธิ์ใจของโยมพิมพ์ในชาติก่อนที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่การมาถึงของโยมได้ทำให้ความรักระหว่างเดชและแม่นางบัวนั้นสั่นคลอน และในที่สุดเดชก็ทิ้งแม่นางบัวไปเลือกโยมพิมพ์ ปลายฟ้าถึงกับอ้าปากค้างเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ เธอหันไปมองภาคภูมิด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ด้วยความเจ็บปวดและตรอมใจ แม่นางบัวจึงจบชีวิตลงที่นี่ และด้วยความแค้นที่ฝังลึกจากความรักที่ถูกหักหลัง วิญญาณของนางจึงถูกกักขังไว้ในนั้น ปั้นเหน่งพรายที่โยมพิมพ์ได้พบเจอ หลวงพ่อเที่ยงหยุดพักเล็กน้อยก่อนจะมองไปที่ปลายฟ้า ส่วนโยมปลายฟ้า ในชาติก่อน โยมคือเมขลา เพื่อนสนิทของแม่นางบัว และเป็นผู้ที่ช่วยเป็นแม่สื่อให้แม่นางบัวและเดชได้รักกัน แต่ด้วยความไม่รู้และบริสุทธิ์ใจ โยมก็เป็นผู้ที่ได้เปิดทางให้โยมพิมพ์ได้เข้าใกล้กับเดชมากขึ้น จนนำไปสู่จุดจบอันน่าเศร้าของแม่นางบัว กรรมที่ได้กระทำไว้ ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจล้วนต้องชดใช้ หลวงพ่อเที่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เน้นย้ำ ดวงวิญญาณของแม่นางบัวยังคงยึดติดอยู่กับความแค้นที่ไม่ได้ปลดปล่อย และเมื่อโยมพิมพ์ผู้ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ของแม่นางบัวได้มาสัมผัสกับปั้นเหน่งพราย วิญญาณแม่นางบัวจึงเข้าครอบงำ เพื่อหวังจะแก้แค้นและปลดปล่อยความทุกข์ของตนเอง ท่านหันมามองวรุษด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ส่วนโยมวรุษในอดีตชาติ โยมคือศิษย์เอกของอาตมา และเป็นผู้ที่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา โยมไม่เคยคิดจะก้าวก่ายความรักของผู้อื่น และยังคงยึดมั่นในธรรมะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โยมยังมีพลังบุญที่สามารถช่วยโยมพิมพ์ได้ในชาตินี้ บ่วงกรรมนี้จะจบลงได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนเข้าใจถึงต้นเหตุแห่งความทุกข์ และเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงวิญญาณของแม่นางบัวจะต้องได้รับการปลดปล่อยจากความแค้น และต้องยอมรับการให้อภัยจากผู้ที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด หลวงพ่อเที่ยงถอนหายใจช้าๆ การที่อาตมาขับไล่วิญญาณแม่นางบัวไปได้ในครั้งนี้ เป็นเพียงการยับยั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่ช้าไม่นาน นางก็จะกลับมาอีก หากปมแค้นนี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างแท้จริง หลังจากที่หลวงพ่อเที่ยงได้เปิดเผยเรื่องราวบ่วงกรรมจากอดีตชาติ ความเงียบก็เข้าปกคลุมลานวัดอีกครั้ง เป็นความเงียบที่หนักอึ้งด้วยความจริงที่ยากจะเชื่อ ทุกคนยืนนิ่งราวกับถูกสาป แต่ในใจกลับมีพายุอารมณ์ที่โหมกระหน่ำ ภาคภูมิทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาซีดราวกับคนไม่มีเลือด ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถาโถมเข้าใส่เขาอย่างรุนแรง เขาไม่เพียงรู้สึกผิดที่ทิ้งพิมพ์ในชาตินี้ แต่ยังต้องแบกรับความรู้สึกผิดที่เคยหักหลังแม่นางบัวในอดีตชาติอีกด้วย ไม่ ไม่จริง ผมไม่ได้ทำอย่างนั้น เขารำพึงออกมา ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ ปลายฟ้ายังคงยืนนิ่งราวกับรูปปั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เธอไม่เพียงแต่รับรู้ว่าคนรักของเธอเคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพิมพ์มาก่อน แต่ยังต้องตระหนักว่าตัวเธอเองเป็นส่วนหนึ่งของโศกนาฏกรรมในอดีตชาติด้วย เมขลา ฉันคือเมขลา เธอพึมพำกับตัวเอง ไม่สามารถประมวลผลข้อมูลอันมหาศาลที่ได้รับในคราวเดียวได้ น้ำตาไหลรินอาบแก้มด้วยความเจ็บปวดที่ถูกหลอกลวงและความรู้สึกผิดที่มองไม่เห็น พิมพ์ซึ่งยังคงอยู่ในสภาพอ่อนแรงจากการที่วิญญาณแม่นางบัวถูกขับออกไปชั่วคราว ได้ยินทุกคำที่หลวงพ่อเที่ยงอธิบาย เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ซ้ำซ้อน ความทุกข์ทรมานที่ได้รับจากภาคภูมิในชาตินี้ ผสมผสานกับความรู้สึกผิดที่เคยทำไว้กับแม่นางบัวในอดีตชาติ น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆ เธอเงยหน้ามองภาคภูมิด้วยแววตาที่ผสมผสานระหว่างความรักที่ยังคงมีอยู่ ความเสียใจและความเจ็บปวด ป้าเอนมองดูทุกคนด้วยความเข้าใจ เธอยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว ความหนักใจที่เคยมีดูจะเบาบางลงไปบ้าง เพราะเธอเชื่อว่าเมื่อความจริงปรากฏก็จะนำไปสู่หนทางแห่งการคลี่คลาย วรุษประคองพิมพ์ไว้แน่น เขามองไปยังที่หลวงพ่อเที่ยงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และขอคำชี้แนะ เขายอมรับความจริงในสิ่งที่หลวงพ่อพูดได้ในทันที เพราะด้วยจิตใจที่ผูกพันกับธรรมะมาตั้งแต่ชาติปางก่อนทำให้เขารู้ถึงพลังงานและสัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังคำอธิบายของหลวงพ่อ หลวงพ่อเที่ยงมองดูปฏิกิริยาของทุกคน ท่านถอนหายใจช้าๆ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเปี่ยมเมตตาและแฝงไว้ด้วยความหนักแน่น หนทางที่จะคลี่คลายบ่วงกรรมนี้ มีอยู่เพียงทางเดียวเท่านั้น หลวงพ่อเว้นจังหวะไปครู่หนึ่ง ทุกสายตาจดจ้องมองมาที่หลวงพ่ออย่างมีความหวัง นั่นคือการให้อภัยและการปลดปล่อยจากความยึดมั่นถือมั่น หลวงพ่อเที่ยงกวาดสายตาไปยังพิมพ์ที่ยังคงอยู่ในอ้อมแขนของวรุษ แล้วมองไปยังภาคภูมิที่นั่งอยู่กับพื้นและสุดท้ายที่ปลายฟ้า ผู้ซึ่งยังคงยืนนิ่งด้วยความเจ็บปวด โยมพิมพ์ เจ้าต้องให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ได้กระทำลงไปในอดีตชาติ และต้องอโหสิกรรมกับแม่นางบัวด้วยใจที่บริสุทธิ์ หลวงพ่อเริ่มอธิบาย ส่วนแม่นางบัว นางจะได้รับการปลดปล่อยจากความแค้น ความเกลียดชัง ที่ยึดรั้งดวงวิญญาณของนางไว้ จะต้องถูกละทิ้งไป เพื่อที่นางจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ท่านหันไปมองภาคภูมิ โยมภาคภูมิ โยมต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่ได้กระทำไว้ในอดีต และต้องสำนึกผิดอย่างแท้จริง การขอขมาต่อแม่นางบัวด้วยใจที่บริสุทธิ์ คือสิ่งที่จะช่วยให้ดวงวิญญาณของนางได้รับรู้ถึงความจริงใจของโยม และโยมปลายฟ้า หลวงพ่อมองปลายฟ้าอย่างอ่อนโยน แม้ในอดีตจะไม่ได้ตั้งใจ แต่โยมก็มีส่วนในบ่วงกรรมนี้ โยมต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเอง และร่วมอธิษฐานจิตเพื่อส่งบุญกุศลให้แม่นางบัวด้วย หนทางที่จะนำไปสู่การให้อภัยและการปลดปล่อยนั้น จะต้องประกอบด้วยพิธีสำคัญสองประการ หลวงพ่อเที่ยงกล่าวต่อ ประการแรกคือ พิธีอโหสิกรรมและขมากรรม ซึ่งจะต้องกระทำโดยโยมพิมพ์ โยมภาคภูมิ โยมปลายฟ้า โดยมีจิตใจที่บริสุทธิ์สำนึกผิดในสิ่งที่กระทำ และพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน และประการที่สอง คือพิธีปลดปล่อยบ่วงกรรม และส่งดวงวิญญาณ ซึ่งอาตมาจะเป็นผู้ดำเนินการ และจำเป็นต้องอาศัยพลังจิตบริสุทธิ์และมั่นคงจากผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับแม่นางบัวในอดีตชาติมาร่วมด้วย หลวงพ่อเที่ยงมองที่วรุษด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และผู้ที่จะช่วยอาตมาได้คือโยมวรุษ เพราะในอดีตโยมเป็นศิษย์เอกของอาตมา และมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา การปลดปล่อยบ่วงกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพลังแค้นของแม่นางบัวฝังรากลึกมานานนับร้อยปี และอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ หากจิตใจไม่เข้มแข็งพอ หลวงพ่อเที่ยงเตือน แต่หากบ่วงกรรมนี้ได้รับการคลี่คลายอย่างแท้จริง ดวงวิญญาณของแม่นางบัว และชีวิตของพวกโยมทุกคนก็จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ท่านมองดูทุกคนอีกครั้ง พวกโยมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และร่วมกันคลี่คลายบ่วงกรรมนี้หรือไม่ หลังจากที่หลวงพ่อเที่ยงอธิบายถึงหนทางแห่งการคลี่คลายบ่วงกรรม ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แม้จะยังมีร่องรอยของความเจ็บปวดและความสับสน แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ผูกพันกันมา ภาคภูมิค่อยๆลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปหาพิมพ์ที่ยังคงซบอยู่ในแขนของวรุษ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง พิมพ์ ผมขอโทษ ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้ทำลงไป ไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติก่อน ผมยอมรับผิดทุกอย่าง ภาคภูมิพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ผมขออโหสิกรรมจากคุณ และจากแม่นางบัวด้วยใจจริง ปลายฟ้าก้าวเข้ามาใกล้ภาคภูมิ เธอจับมือเขาไว้แน่น แม้จะยังคงเจ็บปวดกับความจริงที่ได้รับรู้ แต่เธอก็เลือกที่จะให้อภัยและร่วมคลี่คลายบ่วงกรรมนี้ไปด้วยกัน ฉันก็ขออโหสิกรรมด้วยค่ะ แม่นางบัว แม้ในอดีตชาติฉันจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด ปลายฟ้าเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ พิมพ์ซึ่งรับรู้ด้วยความสำนึกผิดของทั้งสองคนน้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอพยักหน้ารับคำขออโหสิกรรม เธอพร้อมที่จะให้อภัย และพร้อมที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่วิญญาณของเธอจะได้เป็นอิสระ วรุษมองดูด้วยความยินดี เขาจับมือพิมพ์เบาๆ ก่อนจะหันไปพยักหน้าให้กับหลวงพ่อเที่ยง เป็นสัญญาณว่าเขาเองก็พร้อมที่จะทำตามคำแนะนำของอาจารย์ แต่แล้วทันทีที่ทุกคนแสดงเจตจำนงที่จะปลดปล่อยและให้อภัย ลมพายุที่เคยสงบลงก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วๆที่เคยหลอกหลอนพิมพ์บัดนี้กลับดังชัดเจน และก้องกังวานไปทั่วลานวัด เป็นเสียงของแม่นางบัวที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและไม่พอใจ ให้อภัยงั้นหรือ มันง่ายไปหน่อยกระมัง เสียงของแม่นางบัวดังรั่น อากาศรอบกายพลันเย็นยะเยือก ความเจ็บปวดที่ข้าได้รับ มันมิอาจลบล้างได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำของพวกแกทุกคน พวกแกทุกคนต้องชดใช้ พลังอาฆาตของแม่นางบัวเริ่มแผ่ออกมาอีกครั้ง แม้จะไม่รุนแรงเท่าครั้งแรกที่หลวงพ่อเที่ยงปรากฏตัว แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเกรี้ยวกราดที่ไม่ยอมลดลาวาศอก เสียงข้าวของรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ ใบไม้แห้งเริ่มปลิวว่อนขึ้นไปในอากาศ ราวกับมีบางสิ่งกำลังควบคุมมัน ข้าไม่ต้องการให้อภัย ข้าต้องการให้พวกแก โดยเฉพาะไอ้พิมพ์ เสียงแม่นางบัวคำราม ต้องตายตกตามข้าไป ต้องรับรู้ถึงความทรมานที่ข้าต้องเจอมานับร้อยปี เห็นได้ชัดว่าแม้ทุกคนจะเต็มใจที่จะปลดปล่อยบ่วงกรรมและพร้อมที่จะให้อภัย แต่แม่นางบัวยังคงไม่ยอมรับการให้อภัยนั้นและยังคงยึดติดอยู่กับความแค้นที่ฝังรากลึก เธอปฏิเสธที่จะปล่อยวาง และต้องการให้ทุกคนต้องชดใช้ในสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ เมื่อแม่นางบัวปฏิเสธที่จะรับการอภัยและยังคงแสดงฤทธิเดช หลวงพ่อเที่ยงก็ตระหนักได้ทันทีว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและอันตรายยังคงคุกคามทุกคนอยู่ โดยเฉพาะพิมพ์ที่เป็นร่างสถิตชั่วคราวของวิญญาณอาฆาต ดูท่าแม่นางบัวจะไม่ยอมรับการปลดปล่อยโดยง่าย หลวงพ่อเที่ยงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่แฝงไว้ด้วยความกังวล คืนนี้พวกโยมทุกคนต้องพักอยู่ที่วัดแห่งนี้เพื่อความปลอดภัย ภาคภูมิและปลายฟ้าที่ยังคงตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเริ่มรับรู้ถึงพลังงานลี้ลับที่มองไม่เห็นก็พยักหน้ารับคำอย่างว่าง่าย พวกเขาตระหนัก แล้วว่าสถานการณ์นี้เกินกว่าที่สามัญสำนึกจะรับไหว และไม่มีที่ใดปลอดภัยไปกว่าการอยู่ใต้การดูแลของหลวงพ่อเที่ยง วรุษประคองพิมพ์ที่ยังคงอ่อนแรงอยู่ในอ้อมแขน เขามองหลวงพ่อเที่ยงด้วยแววตาที่เชื่อมั่น และพร้อมที่จะทำตามคำแนะนำทุกประการ ป้าเอนเดินเข้ามาหาหลวงพ่อ คงต้องพึ่งบารมีหลวงพ่อแล้วเจ้าค่ะ หลวงพ่อเที่ยงจัดแจงให้ทุกคนพักในศาลาเล็กๆที่อยู่ด้านหลังโบสถ์ ท่านนำสายสิญจน์มาล้อมรอบศาลาและไล่มนต์คาถากำแพงแก้ว เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจและพลังงานชั่วร้ายที่จะเข้ามารบกวน ก่อนที่จะมอบพระเครื่องเล็กๆให้กับทุกคนแขวนติดตัวไว้ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เสียงหวีดของหริ่งเรไรดังระงมเข้าไปกับเสียงลมพัดใบไม้ไหว ทุกคนพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำได้ยาก ด้วยความกังวลและเรื่องราวที่เพิ่งได้รับรู้ พิมพ์นอนหลับอย่างไม่สนิท เธอละเมอเป็นครั้งคราว ดวงตาของเธอบางครั้งก็เปิดขึ้นมาเอง และมีแววตาที่ว่างเปล่าราวกับไม่ใช่พิมพ์ตัวจริง บ่งบอกว่าวิญญาณของแม่นางบัวยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ และอาจจะพยายามกลับเข้ามาครอบงำเธอได้ทุกเมื่อ ภาคภูมิและปลายฟ้านอนอยู่ใกล้กันพวกเขาหลับตาลง แต่ภาพของพิมพ์ที่ถูกสิงและคำบอกเล่าของหลวงพ่อเที่ยงยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ปลายฟ้าพยายามจับมือภาคภูมิไว้แน่น ราวกับหาที่พึ่งในยามที่จิตใจอ่อนแอ ภาคภูมิเองก็รู้สึกถึงความกลัวที่เกาะกินใจ แต่เขาก็พยายามข่มมันไว้ และภาวนาให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี วรุษเองก็ไม่ได้หลับเลย เขานั่งสมาธิอยู่ข้างๆพิมพ์ คอยจับจ้องอาการของพิมพ์อยู่ตลอดเวลา แสงจากตะเกียงน้ำมันเพียงเล็กน้อยทำให้เขาเห็นร่องรอยของความเจ็บปวดบนใบหน้าของพิมพ์ เขาเฝ้ารอคอยแสงแรกของวันใหม่ เพราะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันชี้ชะตาของพิมพ์และบ่วงกรรมที่ผูกพันมานับร้อยปี ในความมืดมิดที่ปกคลุมวัดป่ารกร้างอยู่นั้น ไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของแม่นางบัวกำลังซุ่มรอโอกาสที่จะกลับเข้ามาแก้แค้นอย่างเต็มกำลัง และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อปลดปล่อยตัวเองและผู้ที่เกี่ยวข้องจากบ่วงกรรมนี้ ภายในศาลาที่ถูกล้อมด้วยสายสิญจน์ เสียงกรีดร้องแผ่วเบาของพิมพ์ที่ละเมอออกมาเป็นครั้งคราว ทำให้วรุษผู้เฝ้าระวังอยู่ข้างกายเธอสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไม่สงบ เขา กระชับการนั่งสมาธิให้มั่นคงขึ้น พร้อมกับภาวนาในบทพระคาถาที่หลวงพ่อเคยสอน แต่แล้วท่ามกลางความเงียบงัน เสียงลมกรรโชกหวีดหวิวก็ดังขึ้นภายนอกศาลารุนแรงขึ้นกว่าเมื่อช่วงกลางวันไม่มากนัก ต้นไม้ใหญ่ส่งเสียงครวญครางกิ่งก้านโยกไหวรุนแรงราวกับกำลังจะหักโค่น หลวงพ่อเที่ยงซึ่งนั่งสมาธิอยู่ไม่ไกลจากศาลา สัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตที่พุ่งตรงมาอย่างทุกทิศทุกทาง มาแล้ว ดวงตาของท่านยังคงหลับอยู่แต่จิตของท่านจดจ่ออยู่กับการป้องกันภัยที่กำลังจะมาถึง ทันใดนั้นเอง แรงอาฆาตอันมหาศาลก็พุ่งเข้าชนกำแพงแก้วสายสิญจน์ที่หลวงพ่อเที่ยงได้ปลุกเสกไว้ เสียงปะทะกันดังครืนคล้ายเสียงฟ้าผ่า แต่เป็นเสียงที่ไม่มีใครอื่นนอกจากหลวงพ่อเที่ยงและวรุษเท่านั้นที่ได้ยิน แสงสีทองจากสายสิญจน์วาบขึ้นมาสู้กับเงาสีดำทะมึนที่พุ่งเข้ามาอย่างดุร้าย วิญญาณของแม่นางบัวไม่ได้ปรากฏร่างให้เห็น แต่พลังของเธอนั้นรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ เธอพยายามทำลายเกราะป้องกันของหลวงพ่อเที่ยง เพื่อเข้าไปยังร่างของพิมพ์และทำการแก้แค้นให้สำเร็จ เจ้ายังคงดื้อรั้นอยู่อีกหรือแม่นางบัว หลวงพ่อเที่ยงเอ่ยขึ้น เสียงของท่านก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ราวกับเสียงของพุทธองค์ที่กำลังกล่าวธรรม แต่แฝงไว้ด้วยพลังที่เปี่ยมล้น ความแค้นจักนำพาเจ้าสู่บ่วงทุกข์ไม่มีสิ้นสุด จงหยุดเสียเถิดแม่นางบัว เสียงหัวเราะแหบโหยที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นก้องกังวานตอบกลับมา ไม่ ข้าจะไม่หยุด ตราบใดที่พวกมันยังไม่ชดใช้ ตราบใดที่หัวใจของข้ายังคงเจ็บปวด หลวงพ่อเที่ยงยกมือขึ้นประสานกันเบาๆ พลังแห่งธรรมะแผ่ออกมาจากร่างของท่านอย่างรุนแรงยิ่งขึ้น ปะทะกับพลังของแม่นางบัวที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่ลดละ บรรยากาศภายในวัดป่ารกร้างเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก ราวกับอยู่ในแดนอเวจี นี่คือการต่อสู้ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติ เป็นการต่อสู้ระหว่างจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา และพลังแห่งความอาฆาตแค้นที่ฝังลึก เสียงปะทะกันระหว่างพลังแห่งธรรมะของหลวงพ่อเที่ยงและแรงอาฆาตของแม่นางบัวค่อยๆสงบลง ในยามใกล้รุ่ง หลวงพ่อเที่ยงยังคงนั่งนิ่ง อยู่ในท่าสมาธิแต่สัมผัสได้ถึงพลังของแม่นางบัวที่ถอยร่นออกไปในที่สุดชัยชนะของหลวงพ่อเที่ยงในยกนี้ แต่ท่านรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการถอยชั่วคราว ไม่ใช่การปลดปล่อยที่แท้จริง ภายในศาลาวรุษสังเกตเห็นอาการของพิมพ์สงบลงแล้ว เธอหายใจสม่ำเสมอขึ้น และใบหน้าของเธอกลับมาซีดเซียวอย่างปกติ ไม่แดงก่ำเหมือนเมื่อถูกครอบงำ เขารู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างไม่ห่างตา ภาคภูมิและปลายฟ้า เองก็หลับไปอย่างอ่อนเพลีย หลังจากเผชิญเรื่องราวอันน่าสะพรึงมาทั้งคืน แต่แล้วในความเงียบสงัดที่กำลังจะนำพาไปสู่แสงรุ่งอรุณ เสียงกรอบแกรบก็ดังขึ้นจากด้านนอกศาลาตามมาด้วยกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้ง ป้าเอนซึ่งนอนอยู่ใกล้ทางเข้าศาลาได้ยินเสียงก่อนใคร เธอรีบลุกขึ้นนั่งด้วยความรู้สึกสังหรณ์ใจ ใครนะ ป้าเอนตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นใจนัก ทันใดนั้นแสงสีส้มก็ปรากฏขึ้นจากด้านนอกศาลา เปลวไฟลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคัก ฮ่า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  ไฟ ไฟ จะเผาผลาญทุกสิ่ง เสียงนั้นดังขึ้น ซ้ำๆซ้ำๆอย่างน่าขนลุก วรุษที่ตื่นตัวตลอดเวลารีบหันไปมองต้นเพลิง เห็นชายชราคนหนึ่งรูปร่างผอมเกร็งผมเผ้ายุ่งเหยิง ดวงตาเหม่อลอย กำลังยืนถือคบไฟที่ลุกโชนอยู่ในมือ และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือชายคนนั้นกำลังจุดไฟเผาสายสิญจน์ที่หลวงพ่อเที่ยงใช้ล้อมศาลาไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากภายนอก เปลวไฟลามสายสิญจน์ไปอย่างรวดเร็ว กลิ่นไหม้ของด้ายสายสิญจน์และไม้ศาลาเริ่มคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แสงสว่างจ้าของเปลวไฟส่องกระทบใบหน้าของทุกคน ทำให้เห็นความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวที่ฉายชัดบนใบหน้าของพวกเขา ทันทีที่เปลวไฟเริ่มลามเลียมไปตามสายสิญจน์ที่ล้อมศาลา แสงสีส้มแดงฉาบไร้ทั่วใบหน้าของผู้ที่ยังคงหลับใหลให้ตื่นขึ้นด้วยความตระหนก กลิ่นเหม็นไหม้ของด้ายสายสิญจน์คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ชายสติไม่ดีหัวเราะอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว คอยเอาไฟจี้ไปตามแนวสายสิญจน์อย่างสนุกสนาน หลวงพ่อเที่ยงซึ่งตื่นจากสมาธิแล้วรีบลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ท่านรู้ดีว่าสายสิญจน์ที่ถูกเผาทำลายไปนั้นคือเกราะป้องกันสุดท้ายที่หลวงพ่อใช้คุ้มครองทุกคนจากภายนอก ในเสี้ยววินาทีที่สายสิญจน์ถูกทำลาย วิญญาณของแม่นางบัวที่เฝ้ารอโอกาสอยู่ไม่ไกลก็ไม่รอช้า เธอสัมผัสได้ถึงช่องโหว่ในพลังป้องกัน และรู้ว่านี่คือจังหวะเดียวที่จะเข้าครอบครองร่างของพิมพ์ได้อีกครั้ง ร่างของพิมพ์ที่นอนอยู่ข้างวรุษสะท้านเฮือกดวงตาที่เคยหลับอยู่เบิกโพลงขึ้นทันที แววตาที่ว่างเปล่าเมื่อครู่กลับกลายเป็นสีแดงก่ำและเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย เสียงหัวเราะแหบโหยที่ทุกคนคุ้นเคยดังขึ้นจากลำคอของพิมพ์ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสะใจอันน่าสะพรึงกลัว ฮ่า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  โง่เง่า คิดหรือจะขังข้าไว้ได้ตลอดไป เสียงของแม่นางบัวดังลั่นออกมาจากปากของพิมพ์ ก่อนที่ใครจะได้ทันตั้งตัว หรือแม้แต่หลวงพ่อเที่ยงจะได้เข้าไปถึงตัวเธอ พิมพ์ในร่างที่ถูกครอบงำก็ลุกพรวดขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับถูกกระชากด้วยแรงที่มองไม่เห็นเธอวิ่งตรงไปยังประตูศาลาที่ตอนนี้ด้ายสายสิญจน์บางส่วนถูกไฟเผาจนขาดวิ่นไปแล้ว พิมพ์ วรุษตะโกนเรียกด้วยความตกใจเขารีบตามเข้าไปคว้าแขนของเธอไว้ แต่แรงของพิมพ์ที่ถูกสิงนั้นกลับมหาศาลเกินกว่าที่เขาจะยึดไว้ได้ ร่างของพิมพ์สะบัดหลุดจากการจับกุมของวรุษราวกับไม่มีน้ำหนัก และพุ่งตรงออกไปนอกศาลาสู่ความมืดมิดของป่า ในยามใกล้รุ่งอย่างรวดเร็ว